โอ้ สวยมากนะคะ
เช้านี้มากันบอกว่าโอ้โหมันโยกจะถ่ายกันไม่ได้
ลมใช่ไหมคะ สวยอยู่นะ ได้ถึงวันไหนคะเนี่ย ถึงวันที่เห็นติดป้ายไว้วันที่ 10 มกราเหรอคะ ได้ถึงประมาณ 10 มกรา วันนี้ลมแรงนะคะ อากาศก็เริ่มหนาวค่ะ พาทุกคนนะคะ มารับลมหนาว ที่ไร่สิรยานะคะ บ้านซับเสือแมบจังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นทุ่งคอสมอสนะคะ สวยมากๆค่ะ ใครที่ชอบถ่ายรูปวิวคือได้เลย โอ้โหลมนะ ลมค่อนข้างแรงค่ะ
เลิศที่นี่ลพบุรีนะคะ ไร่สิรยา วัดทางเข้าวัดเสือแมบนะคะ
โอ้ สวยมากนะคะ ต้นค่อนข้างจะเตี้ยนิดนึงอะค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ สูงแค่นี้เองนะคะ มีคนมาแวะเรื่อยๆนะคะ มาถ่ายรูปค่ะ ได้ยินเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าสวยนะคะ สวยมาก อันนี้แปลงนี้เป็นแปลงดอกสีขาวนะคะ ที่ไร่สิรยานะคะ ก็จะปลูกสลับกันนะคะ สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน แล้วก็สีขาวนะคะ จะบอกว่าน้อง สวยมากๆนะคะ คอสมอส แล้วยิ่งลมมาแบบนี้นะคะ ยิ่งสวยค่ะ มีด้านหลังด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ สีนี้ ชมพูเข้มปนกันนะคะ ยิ่งตอนที่ลมพัดมานะคะ มีแปลงเล็กๆด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ มองมานะคะ ตอนที่มาถึงเหมือนว่าปลูกนิดเดียว แต่จริงๆแล้วปลูกไว้เยอะนะคะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะ ยาวไปสุดแปลงนู่นเลยค่ะ ลมมา เย็นมากค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ ที่ไร่นะคะ ก็จะจัด เป็นที่นั่งถ่ายรูปนะคะ เป็นฟางไว้อย่างนี้นะคะ ทุกร่องแปลงของดอกคอสมอสค่ะ จ้า ดอกไม้สวยๆนะคะ ยังไงก็ไม่เบื่อจ้า มุมนี้ก็สวยนะคะ background เป็นภูเขาค่ะ ลม <laughs> กำลังจะบอกว่าลมหายไปแล้วนะคะ ลมยังไม่หายจ้า มาแล้วนะคะ สดชื่นมาก ดีต่อใจสุดๆไปเลยค่ะ ก็มีคนทยอยมาแวะเป็นระยะระยะนะคะ มาถ่ายรูปกันค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ด้านริมอีกฝั่งหนึ่งของ แปลงคอสมอสนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูมุมกว้างนะคะ ของบริเวณไร่สิรยาค่ะ จะมีฟางนะคะ วางไว้เกือบทุกร่องค่ะ ไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ ไว้ให้นั่งนะคะ อันนี้ เดินชื่นชมความสวยงามจ้า แสงแดดก็คือจะอยู่ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะกำลังส่องมาตรงหน้าพอดีเลยจ้า แปลงนี้ก็จะสีแปลกตานะคะ ผสมนะคะ สีเข้มสีอ่อนแล้วก็สีขาวนะคะ สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ อยู่ได้นานโดยไม่เบื่อเลยนะคะ ดอกไม้สวยๆกับบรรยากาศดีๆ แล้วก็วิวแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปด้วยภาพสวยๆนะคะ ของทุ่งคอสมอสไร่สิรยาที่ซับเสือแมบค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ